สิ่งหนึ่งที่คู่สังคมนอกจากความเห็นแก่ตัว ก็เห็นจะเป็นเรื่องผีที่อยู่คู่กับความกลัว แม้เห็นเป็นภาพลางๆประหนึ่งดังเมฆหมอกมัว แต่กลับชัดในมโนสำนึกและยังรู้สึกว่าเจอชัวร์จะไปฟันธงอะไรกับสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นเบื้องหลังการมีชีวิตคืออดีตมนุษย์ผู้ทุกข์เข็ญประสบการณ์จำเพาะบุคคลที่อธิบายได้ยากเย็นผีคืออะไรคำไหนจะบอกนอกจากคือสิ่งที่มันเป็นนั่นแหละทำไมขี้เถ้าผีทำไมต้องป้ายตาถึงบทจะเจอก็เจอไม่เห็นต้องพึ่งขี้ตาหมาเพราะชามเสียงดังหนวกหูหวังว่าจะเชิญอะไรเข้ามาสุดท้ายก็เจอจังๆไม่เห็นต้องลอดวางขาไม่บาปเลอะเธอไปทำอะไรให้แยะเยอะจะลองจะทำก็ทำไปเถอะเอาตัวไปเสี่ยงกันจังนะสู้ก็กูก็ไม่ได้นั่งอ่านกระทู้มันกว่า
มีดีเจมาเล่าให้ฟังไม่เห็นต้องเสียเวลา
โหมโรงสยามโหมโรงสยามโหมโรงสยามหมดปีที่3ก็ปีที่4ละโหมโรงสยองโหมโรงสยองโหมโรงสยองเรื่องผีที่คร่อมกว่าตีนกลีนะโหมโรงสยามโหมโรงสยามโหมโรงสยามใครอยากมาถามให้กูลงตีสี่นะโหมโรงสยองโหมโรงสยองโหมโรงสยองอยากอยู่ก็อยู่กูไปฉี่ละทุย เดี๋ยวใจเย็นพอ ไหมพอไหม <laughs> สู่ช่วงที่2ครับช่วงตีกลีกับพี่ลิ้นนะฮะ <laughs> บ้านซ่อนผีคุณเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งอันนี้ก่อน ตั้งอัดก่อนนะครับเพราะว่าเราอยากจะขอคนหนึ่งเฮ้ยจ่ายตังค์เองดิ เบอร์ตองของท็อปปะล่ะ มันจะมีแอปพลิเคชันนี้ชื่อว่า Read for the Blind นะครับดังนั้นคุณผู้ฟังที่รับฟังทางรายการสดนะฮะรวมไปถึงทาง Channel YouTube นะครับสามารถที่จะ ร่วมรับชมรับฟังไปพร้อมกับผู้พิการทางสายตาที่ ไม่สามารถอ่านหนังสือได้นะครับและก็ไม่ใช่หนังสือทุกเล่มทุกเรื่องเนี่ยมันจะ เป็นอักษรเบลนะครับดังนั้นวันนี้เราจะอ่านบ้าน ซ่อนผีนะครับ บทที่2นะครับเราอ่านบทที่1กันไปแล้วเราอ่านบทที่2ชื่อว่า เริ่มต้นไม่ราบรื่น นะครับเดี๋ยวผมเขียนแป๊บหนึ่งเขาให้ใส่ชื่อบทด้วยเริ่ม ต้น ไม่ ราบ รื่น บทที่2ยืนยัน นะครับ เมื่อพร้อมแล้ว ไว้ตรงไหนดี สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะตอนนี้ผมกำลังจะทำหนังสือเสียงเพื่อผู้พิการทางสายตา นะครับให้เขาได้รับอรรถประโยชน์จากความบันเทิงพร้อมๆกับพวกเรานะครับแล้วก็ร้อนมากเลยขออนุญาตปรับแอร์ก่อนแอร์อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้รีโมทอยู่นู่นไม่เปิดก็ได้นะครับ นี่เราอ่านกันไปยังไม่เป็นไรสั้นๆถ้าอ่านไปแล้วก็แล้วไปถือว่า บันทึกเสียง5 4 3 2 1 <coughs> ต้องเปิด sound ไหมเพื่ออรรถรสของพวกคุณผมจะเปิด sound แต่ผู้พิการทางสายตาไม่มีนะไม่ได้ยินนะครับ โอเค พร้อม5 4 3 2 1ไป บทที่2เริ่มต้นไม่ราบรื่น เราเล็งบ้านเดี่ยวในเมืองซึ่งอยู่มณฑลเดียวกันไว้หลังหนึ่ง บ้านหลังนี้สร้างมานานแล้ว น่าจะเป็นยุค 90 ศตวรรษที่ 20 เจ้าของบ้านเป็นเศรษฐีบ้านนอกคนหนึ่ง ผมกับฉินอี้เหิงพบเขาโดยบังเอิญ วันหนึ่งฉินอี้เหิงเห็นโพสต์ประกาศขายบ้านในเว็บไซต์จึงโทรศัพท์สอบถาม นึกไม่ถึงว่าเขาจะขอนัดพบทันที แม้ปัจจุบันเสี่ยบ้านนอกผู้นี้จะมีธุรกิจใหญ่โตแต่กลิ่นอายของเศรษฐีใหม่และคนบ้านนอกยังล้างออกไม่หมด ตอนพบกัน ผมลองคำนวณน้ำหนักทองหยองที่เขาใส่คร่าวๆคิดว่าน่าจะหลายชั่ง เขาชอบใช้นิ้วเคาะโต๊ะเวลาพูดนาฬิกาเรือนทองที่ข้อมือสะท้อนแสงวิบวับจนผมตาลาย เสี่ยบ้านนอกเล่าว่าเขาได้ลาภลอยก้อนหนึ่งในช่วงที่จีนเริ่มเปิดประเทศ พอมีเงินมากย่อมเริ่มหาทางเสพสุข เขาซื้อบ้านหลังนี้ตอนที่ร่ำรวยมากขึ้น อาศัยอยู่นานหลายปีจึงย้ายไปอยู่บ้านใหม่ เขาไม่ขายบ้านหลังนี้เพราะยังมีเงินใช้ไม่ขาดมือเพียงแต่ให้จิตรกรคนหนึ่งเช่าไว้ทำงาน จิตรกรผู้นั้นไม่มีชื่อเสียงเล่ากันว่าเป็นคนแปลกมากเดิมทีเพื่อนบ้านข้างเคียงส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่เศรษฐีก็เป็นเจ้าใหญ่นายโตซึ่งไม่ชอบสุงสิงกับใครดังนั้นเวลาความเป็นอยู่ของจิตรกรดังนั้นชีวิตความเป็นอยู่ของจิตรกรผู้นี้จึงเป็นปริศนามาตลอดนับตั้งแต่ย้ายเข้าบ้านก็ไม่เคยมีใครเห็นเขาอีกเลย ผ่านไป1 ปีเมื่อเสี่ยเจ้าของบ้านมาเก็บค่าเช่าก็พบว่าจิตรกรผู้นี้ เสียชีวิตอยู่ในบ้านนานแล้ว นี่คือเรื่องอาถรรพ์ที่น่าพิศวงที่สุดของบ้านหลังนี้ พูดแล้วเหมือนตำนานอาหรับลาตี บ้านทั้งหลังตกแต่งคล้ายหลุมศพหรือฮวงซุย แขวนภาพวาดเต็มผนัง เป็นภาพประเภทเหาะเหินขึ้นสวรรค์อะไรทำนองนั้น ภายในห้องโถงมีโลงศพตั้งอยู่ ทั้งยังมีฝาครอบโลงประดับอีกชั้น ดูแล้วหรูหรามาก ประตูหน้าต่างปิดสนิท มีตะเกียงเจ้าพายุไม่กี่ดวงซึ่งดับไปนานแล้ว ตอนที่นายหวังเศรษฐีบ้านนอกเจ้าของบ้านเห็นครั้งแรกก็กลัวจนฉี่แทบลาด รีบแจ้งตำรวจทันที บ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่อาศัยด้วยประการฉะนี้ ปัจจุบันราคาบ้านแพงขึ้นมาก ถึงแม้ตอนนี้เขาจะมีเงินมากมายแค่ไหน แต่เมื่อเห็นบ้านร้างก็อดเสียดายไม่ได้ เขาคิดใคร่ครวญและตัดสินใจว่าขายได้เท่าไหร่ก็ยอมละ ดีกว่าปล่อยไว้ให้เจ็บใจเปล่าๆ จึงโพสต์ประกาศขายในเว็บและไปลงทะเบียนกับนายหน้า ตั้งใจว่าต่อราคาให้ถูกหน่อยก็ยอมขาย ฟังเศรษฐีบ้านนอกเล่า บ้านหลังนี้คงมีอาถรรพ์จริงๆ ฉินอี้เหิงเสนอว่าขอไปดูบ้านก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที เพราะตอนนี้ก็แค่พูดปากเปล่าไม่เห็นภาพ ดูเหมือนเศรษฐีบ้านนอกยังกลัวบ้านหลังนี้อยู่ จึงมอบกุญแจและบอกให้เราไปดูกันเอง ผมกับฉินอี้เหิงไม่ยอมเสียเวลา รับกุญแจไว้ แล้วรีบไปบ้านหลังนั้นตามที่อยู่ทันที ตอนแรกไปถึง ฝาครอบโลงกับโลงศพถูกย้ายออกไปแล้ว เหลือแต่ภาพวาดบนผนัง โดยทั่วไปบ้านผีสิงมีสิ่งหนึ่งที่คล้ายกันคือ เมื่อเดินเข้าไปข้างใน เราจะรู้สึกเย็นยะเยือก บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางกลุ่มบ้านเดี่ยว ไม่ถือว่าใหญ่โตนัก ขนาดประมาณ 230 ตารางเมตร ห้องรับแขกโอโถงพอควร สมกับรสนิยมของเศรษฐีบ้านนอก ผมกับฉินอี้เหิงเดินวนรอบบ้าน เขาตรวจดูอยู่นานจนทั่ว จึงบอกผมด้วยสีหน้าดีใจว่า นี่ไม่ใช่บ้านผีสิง และไม่มีวิญญาณร้ายสิงอยู่เลย ถ้าซื้อไว้รับรองกำไรแน่ ฟังเขาพูดอย่างนี้ผมก็ดีใจและหายเกรงทันที จึงเดินไปดูภาพบนผนังอย่างสนอกสนใจ ภาพบนผนังพิสดารจริงๆ วาดด้วยสีน้ำมัน ดูเหมือนจริงมาก แต่วาดอย่างลวกๆ เนื้อหาของภาพดูคล้ายจินตนาการเพ้อฝันของจิตรกรว่าตนกลายเป็นเซียนเหาะเหินเดินอากาศได้ ข้างกายมีเด็กรับใช้ชายหญิงห้อมล้อม เนื่องจากใช้สีน้ำมันวาด ภาพเขียนแบบจีนจึงดูแปลกตามาก ผมดูไปไม่กี่ภาพก็รู้สึกว่าเรื่องราวในภาพเริ่มไม่เข้าที เพราะคนที่สำเร็จวิชาเซียนเป็นผู้หญิง ไม่ใช่เพราะเห็นว่า ผมยาวหรอกนะ ถึงแม้จิตรกรส่วนใหญ่มักไว้ผมยาว แต่ผมดูออกว่าคนในภาพ เป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างดีทีเดียว แม้จะรู้สึกแปลกใจ แต่ผมไม่คิดอะไรมาก ความคิดของจิตรกรก็เป็นแบบนี้ บางทีคนธรรมดาอย่างเราก็เดาความคิดพวกเขาไม่ออก อันที่จริงผมไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้นัก ผมสนใจว่าจะทำเงินได้เท่าไหร่มากกว่า จึงหารือกับฉินอี้เหิงและตกลงกันว่า จะเซ็นสัญญากับเศรษฐีบ้านนอกนี้ตอนบ่าย การเซ็นสัญญาดำเนินไปอย่างราบรื่น ราคาอยู่ในกรอบที่เราคาดไว้ บ้านเดี่ยวแบบนี้ราคาน่าจะประมาณ 900,000 หยวน แต่พวกเรากลับซื้อได้ในราคาแสนเศษๆ ซึ่งเป็นราคาที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ เสี่ยบ้านนอกหมดปัญหาคาใจไปหนึ่งเรื่อง และยังได้เงินอีก ส่วนผมกับฉินอี้เหิงก็ได้ของราคาถูก เราต่างเบิกบานใจยิ่งนักจึงชวนกันไปดื่มกินอย่างเปรมปรี ปัญหาถัดมาคือเรื่องจะเอายังไงกับบ้านหลังนี้ ผมชอบบ้านหลังนี้พอสมควร ถึงแม้จะเก่าไปหน่อย แต่ยังไงก็เป็นบ้านเดี่ยว สำหรับคนจนอย่างผมชีวิตนี้ไม่กล้าฝันเลยว่าจะได้อยู่บ้านเดี่ยว ดังนั้นผมจึงหวังว่าหลังจากตกแต่งใหม่แล้วจะย้ายเข้ามาอยู่เอง ฉินอี้เหิงก็ไม่ได้คัดค้าน บอกเพียงว่าแม้ไม่มีผีสาง แต่ดูเหมือนว่าฮวงจุ้ยของบ้านจะมีปัญหา เขาไม่มีความรู้เรื่องนี้มากนัก จึงต้องหาสินแสมาช่วยดู ไม่คิดว่าผ่านไปหลายวันก็ยังหาสินแสฮวงจุ้ยเก่งๆไม่ได้สักคน แต่แล้วจู่ๆเสี่ยบ้านนอกก็มาหาเราและขอซื้อบ้านคืน ในฐานะคนค้าขายผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง ขอแค่เขาให้ราคาเหมาะสม ให้ผมได้กำไรสักก้อนก็พอแล้ว เหมือนผมได้กินเปล่าเลย เราเจรจาเรื่องราคากัน เสี่ยบ้านนอกตกลงซื้อคืน 200,000 หยวน ผมมาคิดดู โอ้โห ได้กำไรเกือบเท่าตัวนี่ก็น่าพอใจแล้ว นี่ได้ถึง2เท่าจึงตอบตกลง แต่อดแปลกใจไม่ได้ว่า เขาเพิ่งขายบ้านให้เราหยกๆ ทำไมรีบซื้อคืน ตอนค่ำผมปรึกษาฉินอี้เหิงเพราะคิดว่าน่าจะมีเบื้องหลังแอบแฝงแน่ เราตัดสินใจยืดกำหนดเซ็นสัญญาออกไปก่อน จะได้มีเวลาสืบเสาะค้นหาว่าเพราะอะไรกันแน่ ด้วยเหตุนี้ ผมจึงไปสืบข่าวตามโรงไพ่นกกระจอกและโรงน้ำชาในละแวกนั้น จนรู้ความจริงว่า คนตายในบ้านไม่ได้มีแค่จิตรกรคนเดียว ยังมีหญิงเปลือยซึ่งเป็นนางแบบวาดภาพด้วย นางแบบภาพวาด ศพของเธอใส่ไว้ในโลงเดียวกับจิตรกร เมื่อเป็นเช่นนี้ ผมจึงเข้าใจว่าเพราะเหตุใดภาพบนผนังจึงเป็นภาพผู้หญิง แต่ที่สงสัยคือทำไมเสี่ยบ้านนอกถึงบอกเราว่าจิตรกรตายคนเดียว จะว่าเขาไม่รู้ก็ไม่น่าใช่ อีกอย่างหนึ่งบ้านก็กลายเป็นบ้านผีสิงไปแล้ว จะบอกว่าตายคนเดียวหรือสองคนก็ไม่เห็นต่างกันเลย เห็นได้ชัดว่าเขาจงใจโกหก ต้องมีสาเหตุอื่นแน่ เรื่องนี้ทำให้ผมกับฉินอี้เหิงสงสัยใคร่รู้ จึงตัดสินใจสืบค้นเงื่อนงำ หลังจากหารือกันแล้วเราสองคนก็รีบไปที่บ้านหลังนั้นทันที เราไปถึงที่นั่นตอนบ่าย เดินวนดูทั่วบ้านอย่างไร้จุดหมาย แต่ไม่พบอะไรผิดปกติ ผมวิ่งไปดูภาพวาดบนผนังอีกครั้ง ก็ไม่พบพิรุธเหมือนกัน เรายืนสูบบุหรี่ที่ระเบียงชั้นบนพลางหารือกัน ฉินอี้เหิงกล่าวว่าเสี่ยบ้านนอกคงกลัวเราจะพบความลับบางอย่าง ข้อนี้ผมเห็นด้วย นั่นก็แสดงว่าเสี่ยบ้านนอกน่าจะพึ่ง ตระหนักถึงความลับที่ว่า ไม่อย่างนั้นก่อนหน้านี้ เขาคงไม่ยอมขายบ้านให้เราแน่ ผมเดาว่าเขาน่าจะเป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนั้น และพอเห็นจิตรกรตกแต่งบ้านเหมือนหลุมศพ ก็เลยถือโอกาสขนศพผู้หญิงมาไว้ในบ้าน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เขาจะได้รอดพ้นความผิด ฉินอี้เหิงกลับบอกว่าข้อสันนิษฐานของผมไม่ค่อยสมเหตุสมผล ถ้าเป็นอย่างนั้น จริงๆ จะอธิบายภาพผู้หญิงบนผนังว่ายังไง เขาคิดว่าน่าจะเป็นเพราะบ้านหลังนี้มีความลับของเสี่ยบ้านนอกซุกซ่อนอยู่มากกว่า ก่อนขายบ้านให้เราเขาอาจไม่รู้ กระทั่งขายไปแล้วนั่นแหละ จึงไปพบเข้า หรือไม่ก็เกิดนึกขึ้นได้ เลยรีบหาทางล้อมคอก ที่นี่ฝังอะไรไว้อย่างนั้นเหรอ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว ผมนึกในใจว่าถ้าเป็นของสะสมเก่าหรือพวกอัญมณี ตามกฎหมายแล้ว มันจะต้องเป็นของผมไม่ใช่หรือ นี่ถ้าผมเอากำไรแค่แสนหยวน ก็คงไม่ต่างจากทิ้งแตงโมแล้วเลือกเมล็ดงาละสิ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ผมจะไม่ยอมขายบ้านหลังนี้แน่นอน ผมกับฉินอี้เหิงคุยกันเพลินจนตะวันใกล้ตกดิน เราคุยกันจนคอแห้ง ตั้งใจว่ากลับบ้านก่อนค่อยคิดหาวิธีขุดสมบัติในวันรุ่งขึ้น ถ้าบังเอิญเป็นจริงอย่างที่คิด เราจะปล่อยขุมทรัพย์นี้หลุดมือไม่ได้ เราโอ้เอ้พักใหญ่จึงเตรียมลงไปชั้นล่าง แต่พอก้าวลงบันได ฉินอี้เหิงก็หันมาส่งสายตาให้ผม ยกนิ้วจุปาก แล้วรีบกระซิบข้างหูผมว่า มีของมา ทำตามที่ฉันบอกนะ คำพูดของเขาทำผมฉี่รดกางเกงเกือบฉี่ราดกางเกงเวลานี้ฟ้ายังไม่มืดสนิทมองลงไปชั้นล่างเห็นเพียงรางๆไม่ชัดเจน ทันใดนั้นฉินอี้เหิงเอาอะไรไม่รู้ยัดใส่ปากผมและบอกให้กลั้นหายใจห้ามกลืนของในปาก และหลับตาเดินตามเขาลงไป พอรู้สึกว่าชนอะไรเข้าสักอย่างให้รีบถ่มของในปากออกทันที ผมยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเขาก็เดินลงไปแล้วผมจึงจำต้องทำตาม เย่ จบบทที่2ขอบคุณกับผู้ไม่มีชื่อสำหรับ10ปรบมือด้วยนะครับที่ส่งกันขึ้นมา เดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อนะฮะบทที่3หลุมพรางแต่ผมขออัปโหลดก่อน จะไม่แก้ไขอะไรทั้งสิ้น เป็นไฟล์เสียงแบบสดๆอ่านผิดก็อ่านผิดไป ชื่อบท หลุมพราง บทที่3โอเค พร้อมไหม กูเนี่ยพร้อมไหม <laughs> อ่ะอ่านต่อ <coughs> อ่านแป๊บ บทที่3หลุมพราง ถ้าเป็นบ้านที่คุณอาศัยมานาน คงหลับตาเดินลงไปห้องครัวหรือห้องน้ำไม่ยาก แต่ปัญหาของผมตอนนี้คือผมมาบ้านหลังนี้แค่2ครั้งจะให้หลับตาเดินลงใดและไปที่ประตูบ้านจึงเป็นเรื่องยากมาก ผมหลับตาค่อยๆขยับขาเดินทีละก้าวเพราะกลัวหกล้ม ช่วงแรกๆผมยังได้ยินเสียงฝีเท้าของฉินอี้เหิงแต่จู่ๆก็ไม่ได้ยินเสียงนั้นแล้วผมใจหายวาบอยากจะลืมตาแต่ก็พยายามข่มใจ อันที่จริงเมื่อมีฉินอี้เหิงอยู่ด้วยไม่ว่าจะใกล้หรือไกลก็ยังทำให้ผมอุ่นใจเพราะถ้าทนไม่ไหวจริงๆผมก็ตะโกนเรียกเขามาช่วยได้คิดเช่นนี้แล้วผมค่อยสงบอารมณ์และเริ่มเดินต่อผมจับราวบันไดเดินลงทีละขั้น พอถึงชั้นล่างก็ยิ่งเดินต่อยากขึ้น ที่สำคัญคือผมกลั้นหายใจไม่ไหวแล้วถึงกลั้นต่อไปมีหวังเป็นลมเพราะขาดออกซิเจนแน่ หนำซ้ำตอนนี้ไม่มีราวจับผมยิ่งไม่รู้ทิศทางจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเดินออกจากบ้าน ผมเดินต่ออีก2ก้าวกลั้นหายใจต่อไปไม่ไหวจริงๆอีกทั้งรู้สึกว่าข้างหน้ามีอะไรบางอย่างเชื่อว่าหลายคนคงเคยรู้สึกเช่นนี้แม้หลับตาหากข้างหน้ามีอะไรก็ยังรู้สึกได้เช่นเดียวกับเวลามีคนจ้องอยู่แม้จะมองไม่เห็นอีกฝ่ายแต่รู้สึกได้ว่ามีคนมอง ผมจำได้ว่าฉินอี้เหิงบอกให้ถ่มของในปากออกหากเดินชนอะไรบางอย่าง ตอนนี้ผมยังไม่ชนอะไรก็จริงแต่อีกก้าวเดียวก็จะชนแล้วผมจะถ่มดีหรือเปล่านะ คงเป็นเพราะเมื่อครู่กำลังกลัวจึงไม่ทันสังเกตแต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้วว่าของในปากนี่ชวนอ้วกจริงๆอะไรก็ไม่รู้เหม็นเป็นบ้า ผมลังเลครู่หนึ่งรสชาติของสิ่งที่อยู่ในปากชวนคลื่นเหียนบวกกับทนกลั้นหายใจต่อไม่ไหวแล้วสุดท้ายผมจึงถ่มสิ่งของนั้นออกมาเต็มแรงแล้วไอไม่หยุด ถึงตอนนี้ผมลืมตาขึ้นโดยอัตโนมัติ ผมนึกเสียใจที่ทำอย่างนั้นแต่ก็สายไปเสียแล้วสายตายังไม่คุ้นแสงมองเห็นอะไรพร่ามัวไปหมดผมยื่นมือโบกไปข้างหน้า แปลกจริง สิ่งที่ผมรู้สึกว่าอยู่ตรงหน้าเมื่อครู่กลับหายไปแล้วยิ่งทำให้กลัวมากกว่าเดิม เพราะเมื่อครู่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจริงมากไม่ใช่แค่คิดไปเองหนำซ้ำตอนนี้ผมไม่ได้กลั้นหายใจและลืมตาแล้วด้วยจึงรีบตะโกนเรียกฉินอี้เหิงแต่ไม่มีเสียงตอบ ผมมองซ้ายมองขวาจึงรู้ว่ากำลังเดินอยู่ในห้องโถง ห่างจากประตูไม่กี่ก้าวพอจับทิศทางได้ผมถลาไปที่ประตูทันที ครั้นเปิดประตูก็วิ่งต่ออีกหลายก้าวก่อนจะหยุดและหอบหายใจ ผมไม่เห็นแม้แต่เงาของฉินอี้เหิงโทรศัพท์ไปหาก็ไม่รับสายผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็เดินออกมาจากบ้านช้าๆพอพ้นประตูเขาลืมตามองเห็นผมจึงถ่มของในปากออกแล้วทำท่าขย้อน ผมเสียดายที่ไม่ได้พกน้ำมาสักขวด ยิ่งเห็นเขาขย้อนผมก็แทบจะอ้วกตาม ฉินอี้เหิงถามว่าทำไมผมถึงออกมาก่อนเขาซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกผมเดินตามเขามาติดๆแต่จู่ๆเขาก็หายไป อันที่จริงเขาต้องอยู่ข้างหน้าผม หรือเป็นเพราะเมื่อครู่ผมลืมตาแล้ววิ่งจึงออกมาเร็วกว่า แต่จะว่าไปผมวิ่งแค่ไม่กี่ก้าวไม่น่าจะถึงก่อน แต่ตอนนี้รสชาติติดปากที่น่าขยะแขยงนั้นทำให้ผมไม่อยากคิดต่อแล้วผมถามฉินอี้เหิงว่ายัดอะไรใส่ปากผมชวนอ้วกชะมัด เขาเบ้ปากและกล่าวว่า รู้แล้วจะยิ่งชวนอ้วกกว่าเดิมเพราะฉะนั้นอย่ารู้เลย ผมนึกถึงเรื่องฉี่เด็กที่เขาเคยใช้ราดตัวผมคราวก่อนจึงแน่ใจว่าคราวนี้คงไม่พ้นของพิสดารอีกแน่ ผมพูดว่าอย่าบอกนะว่าขี้ เขาพยักหน้าว่าใช่ ผมขย้อนขึ้นมาทันที ฉินอี้เหิงบอกว่านั่นเป็นก้อนขี้แพะ ให้แพะตัวผู้กินแต่โกฐจุฬาลัมพาระยะหนึ่ง เป็นชื่อสมุนไพร กระทั่งลำไส้ของมันสะอาดแล้ว พอมันขี้ออกมาก็ใช้ได้ ผมฟังแล้วค่อยสบายใจหน่อย เพราะอย่างน้อยก็รู้สึกว่าสะอาดกว่าขี้คน ผมถามต่อ แล้วที่บอกว่ามีของมา มันคืออะไร วิญญาณแค้นเหรอ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า ดูเหมือนจะใช่ พอเห็นเขากระสับกระส่ายผมยิ่งใจคอไม่ดี คิดว่ากรุสมบัติทุย
เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า ดูเหมือนจะใช่ พอเห็นเขากระสับกระส่ายผมยิ่งใจคอไม่ดีคิดว่ากรุสมบัติสม คืออะไรวิญญาณแค้นเหรอ เขาคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า ดูเหมือนจะใช่ พอเห็นเขากระสับกระส่ายผมยิ่งใจคอไม่ดี
ผมยิ่งใจคอไม่ดี คิดว่ากรุสมบัติอะไรนั่นช่างมันเถอะ ความโลภไม่เคยนำมาซึ่งสิ่งดี ตกลงขาย200,000 หยวนก็แล้วกัน จะได้หมดเรื่องไป เราสองคนพักจนหายเหนื่อย จึงเดินทางกลับ ระหว่างทาง ฉินอี้เหิงอธิบายสิ่งที่เราทำเมื่อครู่ให้ฟังคร่าวๆ ว่าเชื่อกันว่าการอมก้อนขี้แพะที่กินโกฐจุฬาลัมพาจะช่วยให้เส้นลมปราณสงบ และการถมออกมาช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้เป็นอย่างดี การกลั้นหายใจคือการป้องกันไม่ให้ปราณหยางระบายออก ป้องกันสิ่งอัปมงคลเข้าสู่ร่างกาย การหลับตาคือการเคารพต่อสิ่งสิ่งนั้น หากไม่เห็นมัน มันก็จะไม่ตามรังควาน เขาเตือนว่าในชีวิตประจำวันก็เช่นเดียวกัน ถ้าเห็นสิ่งใดไม่เป็นมงคล ทางที่ดีอย่าพูดถึง และในช่วงค่ำหากเผลอถกเถียงกันว่าพวกมันมีจริงหรือไม่ จะทำให้พวกมันสนใจและเป็นภัยต่อตัวผู้พูดได้ พอเขาพูดจบ ผมก็เล่าเรื่องที่ตนเองลืมตาและวิ่งออกมา เขาฟังแล้วสีหน้าไม่สู้ดี สูบบุหรี่มวนหนึ่ง พลางบอกว่า ถึงยังไงบ้านหลังนี้ก็ขายไม่ได้แล้ว ต้องเก็บไว้เอง ผมแปลกใจจึงซักต่อ เขาเพียงแต่สั่นหัวแล้วบอกว่า บอกไม่ได้ กลับถึงโรงแรมผมรู้สึกไม่สบายใจ นอนสูบบุหรี่บนเตียงมวนต่อมวน หลับไม่สนิทตลอดคืน ม้อยหลับไปหลายครั้ง แต่ละครั้งแค่8 ถึง 10 นาทีก็สะดุ้งตื่น
เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น เสี่ยบ้านนอกโทรศัพท์มาหาผมเพื่อขอเซ็นสัญญา ดูเหมือนเขาจะร้อนใจมาก ผมจึงปั้นเรื่องยื้อเวลาออกไปอีกหลายวัน ท่าทางเขาไม่พอใจพยายามพูดเกลี้ยกล่อม ผมได้แต่เอออตาม หลังวางสาย ผมถามฉินอี้เหิงว่าควรทำยังไงต่อไปดี เขาครุ่นคิดอยู่นานจึงโพล่งออกมาว่า เราตกหลุมพรางเสี่ยบ้านนอกนั่นแล้ว ผมผวาเมื่อได้ยินเขาบอก ถ้าแค่สัญญามีช่องโหว่จนเราสูญเงินไปบ้างก็ช่างปะไร แต่ฟังจากน้ำเสียงของเขาแล้ว เรื่องราวคงยุ่งยากกว่าที่คิด ผม รีบตามถามเขาว่าหมายความว่ายังไง ฉินอี้เหิงถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ฮวงซุยสมัยโบราณมีรูปแบบเฉพาะของตน เช่น ฝาครอบโลงศพของฮ่องเต้ต้องมี7ชั้น เสนาบดีมี5ชั้น ส่วนขุนนางผู้ใหญ่มี3ชั้น เป็นต้น ข้อมูลที่เรารู้ก่อนหน้านี้คือบ้านหลังนี้มีโลงศพและฝาครอบอยู่แล้ว ถ้าวิเคราะห์ตามข้อมูลควรจะมีฝาครอบโลงชั้นเดียว แต่เมื่อเรามาถึง โลงศพหายไปไหนก็ไม่รู้ และเสี่ยบ้านนอกไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย ก่อนหน้านี้เราสองคนประมาทเกินไป ไม่ฉุกคิดว่ามีของไม่ดีอยู่ในบ้าน จึงไม่เอะใจสงสัยอะไร แต่คราวนี้ เรากลับเจอบางอย่างเข้า แสดงว่าจะต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากล ฉินอี้เหิงหยุดพูด แล้วดื่มน้ำอึกหนึ่ง ผมเองก็คอแห้ง แต่ร้อนใจอยากรู้มากกว่า เขากล่าวว่า ถ้าว่ากันตามชั้นยศต่ำสุด มีฝาครอบโลงชั้นเดียวก็พอแล้ว แต่เมื่อนึกถึงภาพบนผนัง คิดว่าคงมีเรื่องราวมากกว่านั้นแน่ บางทีอาจหมายความว่าบ้านหลังนี้ บ้านทั้งหลังนั่นแหละ คือฝาครอบโลงของหลุมศพ ดูท่าพอเราเข้าไปในบ้าน เจ้าของบ้านก็เหมารวมว่าเราเป็นเด็กรับใช้ที่จะฝังพร้อมกัน ถึงวันนี้ เรารอดชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่คิดว่า คงต้องตายในไม่ช้าแน่ ด้านในฝาครอบโลงส่วนใหญ่มีภาพวาดประเภทขึ้นสวรรค์หรือภาพชีวประวัติของผู้ตาย เรื่องนี้ผมพอรู้อยู่บ้าง แต่เมื่อเรื่องที่ฟังเรื่องที่ฉินอี้เหิงพูด ผมกลับนำมาโยงเข้ากับความคิดไม่ได้เลย ตามความเข้าใจของผม หลุมศพย่อมอยู่ใต้ดิน หรืออย่างน้อยฝาโลงก็น่าจะฝังอยู่ในดิน ถ้าบ้านหลังนี้ คือฝาโลง แล้วตัวโลงศพล่ะ ที่สำคัญคือแค่ฝาครอบโลงโผล่มาเหนือพื้นดินก็ผิดธรรมชาติแล้ว ฉินอี้เหิงครุ่นคิดอยู่นานจึงกล่าวว่า เราต้องไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่ง ไม่งั้นคงได้แต่นั่งรอความตาย เสี่ยบ้านนอกย่อมรู้อยู่แก่ใจจึงเจตนาชักจูงให้เราเข้าไป เดิมทีใจผมไม่อยากเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนั้นแล้ว พอเขาพูดอย่างนี้ผมยิ่งไม่อยากกลับเข้าไปเอาซะเลย แต่ท่าทางของเขาไม่เหมือนแกล้งขู่ สุดท้ายผมจึงต้องยอม คนเราไม่ควรเอาชีวิตมาทิ้งเพียงเพราะเงิน ก่อนไปเราสองคนวุ่นวายกันอยู่พักใหญ่ ฉินอี้เหิงให้ผมโกนขนให้เกลี้ยงตั้งแต่คอลงมาแม้แต่ขนในที่ลับก็ไม่เว้น เขาบอกว่าเพื่อให้ดูเป็นเด็กชายผมรู้สึกตัวเองหน้าขันมากทว่าหัวเราะไม่ออกได้แต่ทำตามเขาสั่ง จากนั้นฉินอี้เหิงใช้ก้อนอะไรสักอย่างเหนียวเหนียวนิ่มๆพอกหน้าให้ผมแบบเดียวกับมาร์กหน้าเขาบอกว่าเป็นข้าวเหนียวเก่าเก็บต้องหุงก่อนตรุษจีนจึงจะได้ผล หลังจากเตรียมตัวเรียบร้อย อันดับต่อไปคือรอฟ้ามืดเพราะรูปลักษณ์แบบนี้คงออกไปให้ใครเห็นตอนกลางวันแสกๆไม่ได้แน่ จบบทที่3นะครับและจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรา มาต่อกันในวันต่อๆไปนะครับซึ่งตอนนี้ ตีหนึ่งจะ50แล้วโอ้ง่วงมากนะครับ ลืมไปว่าตัวเองจัดตอน 5 ทุ่มนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกข้อความทุกกำลังใจทุกดอกไม้ทุกของขวัญด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังน้องมะลินะทะลุขึ้นมาเอาลง YouTube ไหมโออัดแล้วนะครับขอบคุณกับพี่โจขอบคุณกับลาเต้ขอบคุณกับหมีแฟนทอมขอบคุณกับแม็กฟรีดอทโอซิกิมะหมาม่อนเมฆมะขบนะขอบคุณกับบลูมเบอรี่แล้วก็พี่โป้ง8765แอดลาเซียวหลานทาคาโตะนะครับขอบคุณกับแครมขอบคุณกับ ซาชิกิวาราชิซูมิโอโอนะครับพี่เคบลูเลเวลทัมเลสล็อกแคทเท่บุ้งฟาริสนะขอบคุณกับต้นโกเบนฟิโออเล็กซ์เฮนไตไรเดอร์นะครับขอบคุณกับ CQ เอ็กวิงวิลซานิหัวเทาทุกท่านและดาวดำทุกคนนะครับค่ำคืนนี้ล่ำลากันไปไม่เจ็บไม่จนสวดมนต์ก่อนนอนลาไปก่อนฝันดี ไม่มีใครจัดรายการเลยเหรอวะ ราตรีสวัสดิ์เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้การเขาดูแลแล้วกันนะใครจะไปจะมาอะไรยังไงก็นะครับ โจรโอนคนแยกย้ายไปนะครับพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีครับ